การตรวจสอบการทุจริตที่ทางสำนักงานปปช.เปิดช่องทางให้ร้องเรียนเรื่องทุจริตของเจ้าหน้าที่รัฐนะครับรวมถึงมีมาตรการคุ้มครองพยานเพื่อความปลอดภัยของผู้ร้องเรียนด้วยรายละเอียดเป็นอย่างไรติดตามได้จากรายงานนี้ครับ เมื่อท่านพบเห็นการทุจริตของเจ้าหน้าที่รัฐหรือบุคคลใดที่เกี่ยวข้องกับการทำผิดประชาชนทั่วไปสามารถร้องทุกข์กล่าวโทษต่อพนักงานสอบสวนหรือยื่นเป็นหนังสือร้องเรียนด้วยตัวเองที่สำนักงานปปช.สำนักงานปปช.ภาคสำนักงานปปช.จังหวัดหรือส่งทางไปรษณีย์ถึงเลขาธิการคณะกรรมการปปช.สำนักงานปปช.เลขที่ 361 ถนนนนทบุรี ตำบลท่าทราย อำเภอเมืองนนทบุรี จังหวัดนนทบุรี 11000 หรือร้องเรียนผ่านทางเว็บไซต์ www.nacc.go.th/member/login โดยเลือกหัวข้อร้องเรียนออนไลน์หรือแจ้งเบาะแสผ่านทางเครือข่ายเฝ้าระวังการทุจริตทั้งทางโทรศัพท์หมายเลข 1205 หรือผ่านทางแอปพลิเคชัน V หรือร้องเรียนผ่านกล่องรับเรื่องร้องเรียนได้ที่สำนักงานปปช.ประจำจังหวัด รวมทั้งผ่านช่องทางต่างๆที่ไม่เป็นทางการทั้งทาง Facebook และทาง LINE ของสำนักงานปปช.นะครับโดยการยื่นคำกล่าวหาจะต้องมี 1 ครับชื่อและที่อยู่ของผู้ถูกกล่าวหา 2. ชื่อและตำแหน่งของผู้ถูกร้อง 3. ข้อกล่าวหาและพฤติการแห่งการกระทำผิดของเจ้าหน้าที่รัฐที่จะต้องระบุชื่อตำแหน่งและสังกัดพร้อมทั้งพยานหลักฐานอย่างชัดเจน และ 4. ลายมือชื่อของผู้กล่าวหา หลังจากนั้นเจ้าหน้าที่จะบันทึกข้อมูลหนังสือร้องเรียนในระบบสารบัญอิเล็กทรอนิกส์รวมทั้งจดชื่อและที่อยู่ของผู้กล่าวหาในสารบบการรักษาความลับก่อนที่จะลบออกจากหนังสือหรือบันทึกปากคำผู้ร้องเรียนหรือผู้ที่มีส่วนเกี่ยวข้องสามารถติดตามความคืบหน้าเรื่องร้องเรียนออนไลน์ได้ที่เว็บไซต์ www.nacc.go.th หรือติดต่อด้วยตัวเองได้ที่สำนักงานปปช.สำนักงานปปช.ภาคสำนักงานปปช.จังหวัดและทางโทรศัพท์หมายเลข 1205 ทั้งนี้ปปช.ยังมีมาตรการคุ้มครองพยานทั้งผู้ร้องและผู้ที่มีส่วนเกี่ยวข้องรวมทั้งบุคคลที่ปปช.เห็นควรให้ความคุ้มครองในฐานะพยานนอกจากนี้ปปช.ยังมีการจ่ายเงินสินบนให้แก่ผู้ที่ให้ข้อมูลผู้ดำรงตำแหน่งทางการเมืองและเจ้าหน้าที่ของรัฐที่ร่ำรวยผิดปกตินะครับเมื่อศาลมีคำพิพากษาหรือคำสั่งถึงที่สุดให้ทรัพย์ของผู้ถูกกล่าวหาตกเป็นของแผ่นดินปปช.จะจ่ายเงินสินบนให้แก่ผู้ที่แจ้งเบาะแส 15% ของมูลค่าที่นำส่งแต่ไม่เกิน 100 ล้านบาทครับ